นายหน้านัดดูที่ดิน สามร้อย ล้าน เห็นลุงปั่นจักรยานมาก่อนมองในตะกร้า ยกมือไหว้แทบไม่ทัน บอกเลยพีคมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากค่ะ เมื่อผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่าแบมแบมบี้ หรือคุณแบม ซึ่งเธอทำงานเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ เธอได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าเรื่องราวสุดพีค หลังได้ติดต่อดูที่ดินมูลค่า สามร้อย ล้านบาทกับเจ้าของที่ดินรายหนึ่งแต่เมื่อไปถึงกลับเห็นคุณลุงคนหนึ่งปั่นจักรยานมา ก่อนมองในตะกร้ายกมือไหว้แทบไม่ทันเลยทีเดียว โดยเธอเล่าว่าเธอต้องไปติดต่อดูที่ดินมูลค่า สามร้อย ล้านบาทกับเจ้าของที่ดินรายหนึ่ง ซึ่งตอนที่เห็นครั้งแรก เจ้าของที่ดินก็สร้างความประทับใจด้วยการมาแบบสบายๆค่ะ ใส่เสื้อแขนสั้นลายตาราง กางเกงขาสั้น แล้วก็สวมรองเท้าแตะปั่นจักรยาน มาพร้อมกับโฉนดที่ดินมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาท ทำเอาคุณแบมถึงกับเขียนแคปชั่นแซวว่า บางครั้งเศรษฐีเจ้าของที่ดินก็มาในรูปแบบคุณลุงปั่นจักรยาน หลังจากคลิปดังกล่าวนะคะ ถูกแชร์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลายคนก็พากันเข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่าเคยเจอคุณลุงหรือว่าคุณป้าแต่งตัวเรียบง่ายสบายๆแบบนี้เหมือนกัน แต่พอมารู้อีกทีก็เป็นเจ้าของร้านทองบ้าง เจ้าของกิจการใหญ่โตบ้าง ทำเอาอึ้งมาหลายรายแล้ว บ้างก็แซวตัวเองว่ามีชุดแบบคุณลุง มีจักรยานแบบคุณลุง ขาดก็แต่โฉนดที่ดินเท่านั้น